สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมาอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการบริหารจัดการมันสำปะหลังระดับจังหวัดวันนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายสนองดลประสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการบริหารจัดการมันสำปะหลังระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายพงศักดิ์วรวงศ์พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดนายสมจิตคำศรีเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยอนุกรรมการอนุมัติในหลักการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังและมาตรการคู่ขนานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประกอบด้วยโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลังโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรอีกทั้งโครงการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกมันสำปะหลังและโครงการเพิ่มศักยภาพการแปรรูปมันสำปะหลังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังให้มีมูลค่าเพิ่มและมีรายได้ที่มั่นคงซึ่งจากข้อมูลพบว่าราคาหัวมันสำปะหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคารับซื้อใกล้เคียงกันราคาหัวมันสำปะหลังที่เกษตรกรขายได้มีราคาดีต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากตลาดส่งออกคือประเทศจีนมีความต้องการมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นสำหรับราคารับซื้อมันคละที่ลานมันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีราคาสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ สิบห้าจุดหก เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ เนื้อแป้งในหัวมันสำปะหลังเพิ่มขึ้น รวมถึงกำหนดมาตรการควบคุมการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังส่วนผู้ที่ทำการขนย้ายต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเข้าหรือออกจากท้องที่จังหวัดร้อยเอ็ดจะต้องขออนุญาตการขนย้ายก่อนทุกครั้ง ร้อยเอ็ดจำหน่ายเนื้อหมูในราคาถูก พร้อมทั้งออกตรวจการสต็อกเนื้อหมูวันนี้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายพงศักดิ์วรวงศ์พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดนายปัญญามูลคำกาเจริญปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดพันตำรวจเอกไกรสอนศรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดและนายเรืองวิทย์ถนอมแสงนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนณจุดจำหน่ายบริเวณหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดโดยนำเนื้อหมูมาขายให้ประชาชนในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจสอบติดตามการแจ้งปริมาณการครอบครองสุกรเนื้อสุกรของผู้ประกอบการที่ครอบครองและจำหน่ายสินค้าสุกรและเนื้อสุกรรวมทั้งอาหารสดประเภทอื่นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดผลการตรวจไม่พบการกักตุนสุกรเนื้อสุกรและสินค้าสดประเภทอื่นในการจำหน่ายเกินจำนวนตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการทั้งนี้นายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าเนื้อสุกรจะยังมีเพียงพอต่อการบริโภคภายในจังหวัดและหน่วยงานทุกภาคส่วนที่กำกับดูแลจะคอยสอดส่องไม่ให้มีการกักตุนสินค้าหรือการกระทำความผิดต่อผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดอย่างแน่นอน
ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มสไลด์ให้ทางคือมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมที่เครือข่ายของเรา ในส่วนแปรรูปครับแปรรูปพวกนี้ก็จะเป็นเบคอนแล้วก็เป็น ครับใช่ครับ ครับ ตัว สัปดาห์ประมาณนี้ เพราะว่ารับจากโรงงานแล้วก็ส่งลูกค้าโดยตรงเลยครับไม่มีสต็อกครับ เอาเนื้อโลครับ ประมาณสามตัวครับ
ยกตรวจเบิ่งแหน่ ก็คือว่ามันแพง
ตัวดักแด้เนี่ยท่านท่านชอบไหมล่ะ ดักแด้เราไม่ได้กินดักแด้
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดหรืออกสจร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีว่าที่ร้อยเอกธินกรศรีนางผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบสองปฏิบัติหน้าที่แทนศึกษาธิการภาคสิบสองเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมเสมาสามัคคี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายคันชิตวรรณชา ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสามารถผ่องศรี รองศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด นายสุภาพวงศ์สามารถ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคล และคณะกรรมการอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุม ที่ประชุมรับทราบเรื่องการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในระยะเวลาหนึ่งปี ตามที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการบรรจุแต่งตั้งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานในระยะเวลาหนึ่งปีโดยประเมินสองครั้งครั้งละหกเดือนทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดได้รายงานผู้ผ่านการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในระยะเวลาหนึ่งปี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่งจำนวนห้ารายและสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดจำนวนยี่สิบสองราย และเรื่องขอความเป็นธรรมการย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในการนี้ที่ประชุมพิจารณากลั่นกรองงานให้แก่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดหรือกสจ เกี่ยวกับการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายการกำหนดวิทยาฐานะและสิทธิประโยชน์ต่างๆของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสิบหกเรื่องทั้งนี้เพื่อเสนอให้คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดพิจารณาอนุมัติต่อไปโควิดร้อยเอ็ดดับหนึ่งรายมีผู้ติดเชื้อรายใหม่แปดสิบสองราย พบผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ระลอกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดสิบสอง รายผู้ป่วยสะสม หนึ่งพันสามร้อยสาม รายรักษาหาย หกสิบเก้า รายยังคงรักษาพยาบาล หกร้อยหกสิบเอ็ด รายเสียชีวิต หนึ่ง รายเสียชีวิตสะสม สอง รายยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด รายเสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยยี่สิบ รายข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่แยกรายอำเภอใน สิบห้า อำเภอดังนี้ อำเภอโพนทรายจำนวนผู้ป่วย สิบเก้า ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร สี่ ราย จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน หก ราย ตำบลศรีสว่าง ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มีผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นญาติมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมาพักที่บ้าน ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้านชุมชน สี่ ราย ตำบลท่าหาดยาว ปัจจัยเสี่ยงร่วมงานศพ ตำบลท่าหาดยาว ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้านชุมชน สาม ราย ตำบลยางคำ ปัจจัยเสี่ยงร่วมงานศพ ตำบลยางคำ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่ง ราย ตำบลสามขา สัมผัสผู้ติดเชื้อมาจากกรุงเทพมหานครมาเยี่ยมบ้าน อำเภอเมืองร้อยเอ็ดจำนวนผู้ป่วย สิบสี่ ราย เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน หนึ่ง ราย ตำบลเหนือเมือง ส่งตรวจครั้งที่ สาม ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน ห้า ราย ตำบลแคนใหญ่ สอง ราย ตำบลหนองแวง สาม ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพื่อนติดเชื้อ หนึ่ง ราย ตำบลนาโพ ส่งตรวจครั้งที่สอง ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน ร่วมงาน สอง รายตำบลในเมือง ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ ในโรงพยาบาล สาม ราย ตำบลหนองแวง สอง ราย ตำบลในเมือง หนึ่ง ราย ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ ในโรงพยาบาล หนึ่ง ราย ตำบลดงลาน อำเภออาจสามารถ จำนวนผู้ป่วย สิบเอ็ด ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้านในชุมชน แปด ราย ตำบลขี้เหล็ก รับประทานอาหารร่วมกับผู้ติดเชื้อ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน หนึ่ง ราย ตำบลหนองบัว ตรวจคัดกรองในโรงพยาบาล สอง ราย ตำบลหนองบัว อำเภอทวัดบุรี จำนวนผู้ป่วย หก ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน ชุมชน สี่ ราย ตำบลทวัดบุรี สอง ราย ตำบลบึงนคร หนึ่ง ราย และตำบลขวาวทุ่ง หนึ่ง ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่ง ราย นักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลธงธานี ทำงานกลุ่ม ร่วมกับเพื่อนที่ติดเชื้อ ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจ ในโรงพยาบาล หนึ่ง ราย ตำบลหนองพอก อำเภอเสลภูมิ จำนวนผู้ป่วย ห้า ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน ชุมชน สาม ราย ตำบลวังหลวง ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงชุมชน หนึ่ง ราย ตำบลนาเมือง ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่ง ราย สัมผัสเพื่อนที่ติดเชื้อ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเชียงขวัญ จำนวนผู้ป่วย สี่ ราย ตรวจคัดกรอง เอ ที เค ผลเป็นบวก สอง ราย ตำบลบ้านเขือง และตำบลพระเจ้า ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เพื่อนติดเชื้อ สอง ราย ตำบลพระเจ้า และตำบลหมู่มน อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จำนวนผู้ป่วย สี่ ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน สี่ ราย ตำบลสีโคตร อำเภอจังหาร จำนวนผู้ป่วย สี่ ราย เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนึ่ง ราย ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สอง ราย ตำบลผักแว่น สัมผัสผู้ติดเชื้อจากจังหวัดมหาสารคาม อำเภอเกษตรวิสัย จำนวนผู้ป่วย สาม ราย บุคลากรทางการแพทย์ สาม ราย อำเภอพนมไพร จำนวนผู้ป่วย สาม ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้าน ชุมชน สอง ราย ตำบลพนมไพร ส่งตรวจครั้งที่สองผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพื่อนติดเชื้อหนึ่งรายตำบลนานวลอำเภอเมืองสวงจำนวนผู้ป่วยสองรายผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในชุมชนหนึ่งรายตำบลหนองผือตรวจ เอ ที เค ด้วยตนเองผลบวกหนึ่งรายตำบลหนองผืออำเภอปทุมรัฐ จำนวนผู้ป่วยสองรายเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์หนึ่งรายตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลบัวแดงปัจจัยเสี่ยงไปร่วมงานศพ อำเภอหนองฮีจำนวนผู้ป่วยสองรายเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งรายตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหนึ่งรายตำบลดุกอึ่ง อำเภอศรีสมเด็จจำนวนผู้ป่วยสองรายเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามหนึ่งรายตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหนึ่งรายตำบลหนองใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจำนวนผู้ป่วยหนึ่งรายตรวจคัดกรองโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลหนึ่งรายตำบลหินกองปัจจัยเสี่ยงไปร่วมงานแต่งงาน ในระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เสียชีวิตสะสมสองรายดังนี้ผู้เสียชีวิตรายที่สองเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพศหญิงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีภูมิลำเนาอำเภอเมืองร้อยเอ็ดมีโรคประจำตัวโรคความดันโลหิตสูงโรคไตวายเรื้อรังระยะที่ห้าฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้งไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ติดเชื้อในพื้นที่มีผู้สัมผัสในครอบครัวติดเชื้อในช่วงเดียวกันสามรายวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับการฟอกไตที่โรงพยาบาลจุรีเวชมีอาการหอบเหนื่อยตรวจคัดกรอง เอ ที เค ผลเป็นบวกใส่ท่อช่วยหายใจและส่งมารักษาต่อที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเก็บตัวอย่างส่งตรวจผลพบเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเสียชีวิตและสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมอาจเลิศพร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ